สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมร้าน 2 รถสวย วันนี้เรามานำเสนอขายรถขุด KOMATSU PC40MR-1 รุ่น 9 นะครับผมรุ่น 9 นี่เป็นรุ่นใหม่เลยครับลูกค้าท่านใดมองหารถขุดรุ่นใหม่ control น้ำมันปั๊มนิ้วใช้งานกระทัดรัดคล่องแคล่วคล่องตัวไซส์ประมาณ 4 ตัน คันนี้ไม่ควรพลาดเลยลูกค้าได้รถแบรนด์ตลาด อันนี้เราถ่ายให้ลูกค้าได้รับชมรีวิวสภาพโดยรวมรอบคันนั่นเอง ก็ ดูได้เลยนะครับผม มาในรูปแบบหลังคาบูมตรงแท็กเหล็กใบมีดบุงกีตัวนี้มาพร้อมกับตัวออปชันเพิ่มเติมก็คือตัวลาย piping นั่นเอง ลาย piping ตัวนี้สามารถ ต่อกับหัวกระแทกปูนไว้สำหรับแยกถนนได้นั่นเอง หรือลูกค้าจะใช้สำหรับต่อหัวสว่านเจาะหลุมเจาะดินได้นั่นเอง ในเวลาเจาะหลุมเสารั้วก็จะประมาณนี้ครับผม ลูกค้าท่านใดนะครับผมที่มองหารถขุดไม่ว่าจะเป็นการใช้งานในสวนในไร่ ไม่ว่าจะเป็นการใช้งานในไซต์งานก่อสร้าง ก็ตอบโจทย์ให้ลูกค้าได้เลยนะครับสำหรับไซส์ประมาณนี้นั่นเอง ลูกค้าสามารถต่อสาลี่ลาก1ตัว สามารถขนย้ายได้โดยง่ายเลยทีเดียวนั่นเอง อันนี้เราก็ทำการกดตัวยกตัวลอยให้ลูกค้าได้รับชมถึงกำลังแรงของเขานั่นเองก็กำลังดีเลย ยกตัวลอยได้แบบสบายๆนั่นเอง คันนี้สีมาพร้อมกับสีเหลืองตัดสีดำซึ่งเป็นสีหลักๆประจำของ KOMATSU อยู่แล้วนั่นเอง มีโลโก้คำว่า KOMATSU อยู่ตรงกลางของตัว boom arm boom arm ตัวนี้ยาวสวยเดิมสามารถตักขึ้น6ล้อได้แบบสบายๆ ลูกค้าซื้อไปก็ไม่ต้องกังวลว่าจะตักขึ้น6ล้อได้ไหม เพราะว่า คันนี้ตักได้แน่นอนนะครับผม ส่วนบุงกีมาในสภาพสวยเดิมฟันสีซี่ความกว้างอยู่ที่ประมาณ 45-50 เซนได้ก็เป็นบุงกีเดิมๆของเขานั่นเอง ใบมีดผานดันสภาพเดิมๆของเขาเลยครับผมลูกค้าสามารถใช้งานได้หลากหลายมากยิ่งขึ้นในการปรับเกลี่ยพื้นที่ดินต่างๆ กรณีเราอยากจะดันเพื่อให้ พื้นเรียบไปเลยนั่นเอง ตัวรถคันนี้เป็นดีไซน์ท้ายมนซึ่งให้ความคล่องแคล่วกระทัดรัดคล่องตัวในการใช้งาน ไม่ว่าจะเป็นการหมุน 180 องศาลูกค้าไม่ต้องกลัวโดนสิ่งกีดขวางต่างๆรอบตัวรถเลย คันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดเด่นของเขา control มาในรูปแบบ control สั้นน้ำมัน เป็น control ที่ขับง่ายมากขับนิ่มนะครับผมลูกค้าไม่ต้องใช้แรงเยอะคันเร่งและตัวบังคับผานดันอยู่ทางด้านขวามือของคนขับ ส่วนด้านหลังเป็นเครื่องยนต์ขนาด 4 สูบปั๊มไฮดรอลิกนิ้วอยู่ซ้ายมือนั่นเอง ของเหลวต่างๆรวมกันอยู่ทางด้านขวามือของคนขับ ไม่ว่าจะเป็นถังน้ำมันดีเซล ถังน้ำมัน ไฮดรอลิกนะครับผมก็จะอยู่รวมกัน ส่วนหม้อแบตเตอรี่ก็จะอยู่ทางด้านขวามือเช่นเดิมนะครับผมระบบคันนี้ arm สวิงเข้าสวิงออกก็ไวเร็วดีนะครับผม สำหรับคันนี้ร้าน 2 รถสวยนะครับ KOMATSU PC40MR-1 รุ่น 9 คันนี้นะครับผม ร้าน 2 รถสวยเสนอขายอยู่ที่ 395,000 บาท 395,000 บาท ราคานี้บอกเลยว่า คุ้มจริงๆ ไม่แพงเลยนะครับผม และก็เราจัดส่งฟรีทั่วไทยนะครับผม แถมจัดส่งฟรีทั่วไทย เหนือใต้ออกตกส่งได้หมดครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ